สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปชมกับเจ้าทีเร็กหุ่นยนต์นะครับในตอนนี้นะฮะผมมาเปิดคลิปในตอนค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะเพื่อที่อยากให้ผู้ชมนะครับเห็นถึงความสวยงามของเจ้าทีเร็กหุ่นยนต์ดูดิ มีความแบบวิบวับมีความไซเบอร์นะฮะ แบบโอ้สวยเลยทีเดียวโอเคอันนี้ก็จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีชื่อว่าเทคเล็กครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเคเริ่มสว่างละป่ะเดี๋ยวเราไปขี่กันเลยผมจะลองเอ่อทดสอบนะครับว่ามันจะต่างกับเจ้าไดโนเสาร์พวกไดโนเสาร์ธรรมดาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ ผมหวังว่ามันน่าจะไม่โหดเท่า Reaper King นะ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือพวกเจ้า Reaper King เจ้า King Kong นี่คือโคตร โอ พี เลยครับมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนโอเคเริ่มจากเจ้า ตรงหน้าเหมือนเดิมโอเค กัดหลายที่อยู่นะ ถ้าเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเหมือน Reaper King นะฮะจะกัดเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้น มันน่าจะ เอ่ออาจจะไม่ได้แตกต่างกับไดโนเสาร์ธรรมดามากนักนะฮะแต่อย่างแน่นอนเลยก็คือโหดกว่าอย่างแน่นอน โอเคปะเราไปอาละวาดกันครับในตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าเทคเล็กนะฮะคือเวลามันขยับเนี่ยมันจะมีเสียงของหุ่นยนต์อะลองฟัง ได้ยินปะแบบเหมือนเป็นเสียงเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองคำรามไหมว่ามันจะมีเสียงแบบว่าเป็นหุ่นยนต์ไหม อืมเสียงคำรามของมันนะครับเหมือนจะเป็นของทีเล็กธรรมดาเลยไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นเสียงคำรามของหุ่นยนต์สักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับไหนลองชนต้นไม้ดิต้นไม้พังไหมก็พังอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ชนแล้วแบบไม่ได้แบบสัมผัสแล้วพังเลยเหมือนเจ้าสองตัวก่อนหน้านี้ครับอย่างเจ้า Reaper King แล้วก็เจ้า King Kong เนี่ยก็คือแค่สัมผัสนะฮะมันก็ต้นไม้ล้มเลยอะ ไม่ใช่แค่ต้นไม้หินด้วยเฮ้ย Warship of the Ark อี พี ที่แล้วนี่หว่า ผมยังไม่ได้เอามันออกเลยอะอุ้ยอุ้ยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าครับมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะฮะเพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเจ้าโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับก่อนใน อี พี ที่แล้วนะฮะเจ้า Reaper King ที่ว่าโหดเนี่ยยังไม่สามารถชนะเจ้า Warship of the Ark ได้เลยครับ คือพลังมันค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับโอเคเราไปอาละวาดกันไดโนเสาร์แบบไดโนเสาร์ธรรมดาก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมรอให้เช้ากว่านี้ก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเข้าป่าในตอนนี้ครับมันค่อนข้างที่จะมืดนะฮะและผู้ชมน่าจะมองไม่ค่อยเห็นโอเคครับทุกคนเหมือนจะเช้าแล้วนะฮะอุ้ยมีเหมือนเทคสัตว์ที่เป็นเทคด้วยอะคล้ายๆเรา แต่ว่ามันไม่ได้มีความเทคขนาดนั้นฮะมันอาจจะแบบ เนี่ยดูดิเดี๋ยวผมลองลองลงไปเอ้ยกดผิด ลองลงไปดูดิว่ามันลักษณะยังไง อ๋อเอ้ยมันก็มีความเทคอยู่นะ แบบมีความเหมือนเราเลยดีกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะไม่เหมือนแต่แม่งเหมือนเลยปล่อยมันไปดีกว่าครับไอ้เจ้าตัวนั้นพวกเดียวกันไม่ทำกัน โอเคมันค่อนข้างที่จะเป็นมิตรด้วยนะครับในป่าแบบนี้เหมือนเดิมครับน่าจะมีงูแล้วก็เจ้าจระเข้เยอะนะ อ้าวมีซากงูตรงนี้ด้วยกัดกินซากงูไปก่อนกัดกัดกัดโอ้กัดไม่ได้ด้วยช่างมันคำรามไปก่อนให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเทคเล็กมาแล้ว มา let's go เฮ้ยผมเห็นหางตัวอะไรด้วย เดี๋ยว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 อุ้ย Reaper King โอ้โห อย่าไปยุ่งเลยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรตีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแต่เงาเห็นแต่เงา raptor หรือเปล่า raptor หรือเปล่ามันค่อนข้างที่จะบังคับยากนิดนึงครับข้างหน้าเราเป็นคอยาว มาคอยาวตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ลองกัดลองสู้ได้อยู่สู้ไหวไหวชิวเวลเราก็เยอะโอ้ยโหอึดว่ะอึด อึดถึกทนเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะเราเล่นเจ้าคิงคองแล้วก็รีเปอร์คิงเนี่ยแบบฆ่าง่ายๆเลยแหลกนิดนึงไม่เป็นไรเอ้ยหมาป่าหมาป่าก็มา raptor กัดหมดกัดหมดหมาดิสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอกเหลือเหลือตัวอะไรอีกเจตายหมดโอ้ยผมโดนตอด ไม่ได้ไม่ได้ผมโดนตัวเล็ก ผมโดนตัวเล็กตอดโอ้ยโอ้ยต้องลงไปซัดละเจ้าทีเล็กนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากในการขยับนิดนึงนะ ผมจะลงไปซัดกับมันโอ้ยโอ้ยแหลกไหนวะ เอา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 ดิเอาดิเอาดิเอากัดกัดกัดโอเคน่าจะตายแล้วนะเฮ้ยเทคเล็กมาดิโอเคมาจัดการเรียบร้อยเลยครับ ไปกันต่อเหมือนผมจะได้ยินเสียงคำรามของอะไรสักอย่างนะ อุ้ยโอ้โหอินโดมินัสเล็กโอ้โหกัดทีเดียวโอ้ยโอ้ยลงก่อนลงก่อนโอ้ยโอ้โหเจ้าอินโดมินัสเล็กเวลแปดสิบนะฮะสามารถฆ่าเจ้าเทคเล็กที่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้อะดูเหมือนว่ามันมันไม่ได้โหดเท่าไหร่เลยนะไอ้เจ้าเทคเล็กอาจจะเก่งกว่าเจ้าพวกทีเล็กธรรมดาครับงั้นคู่ต่อสู้ของเราน่าจะเป็นพวกทีเล็กธรรมดาแล้วพวกคาโนสไปโนซอรัสมากกว่าครับมาดิกัดหมด มาอีกตัวโอเค เฮ้ย หมดตรงหน้าแล้วนะครับจะมีเจ้าทีเร็กสี่ตัว มาลองไปบวกกับมันหน่อย สี่ตัวเอ้ย ถ้ามันลุมเราเราจะไหวปะไม่รู้แหละเราเป็นเทคเล็กเราไม่กลัว ทีเล็กธรรมดาเราไม่กลัวมาดิ คำรามเพิ่ม status ไปก่อนแล้วก็ กัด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 มันเรียกอะไรอ่ะอ๋อเวลเจ็ดเท่านั้นครับ มันเยอะมันเยอะแค่จำนวนแต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยเท่าไหร่เวลเจ็ดตัวนี้เวลยี่สิบอีกตัวหนึ่งมากัด กัดมาดิจะสู้เราไหวเหรอเราเป็นเทคเล็กนะเว้ยวิวัฒนาการขั้นสูงไอตัวนี้เวลแปดครับ ตัวนี้เวลอะไรมากัดกัดกัดหน่อยกัดหน่อยมาสู้กันมาสู้กันตัวนี้เวลสอง โอ้โห เราลองไปสู้กับตัวที่เวลเท่ากันไหมเดี๋ยวลองดูเวลตัวเราก่อน อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเทคเล็กเมื่อกี้ตายไปแล้วเจอเจ้าเอ่อใจแกนฆ่า ไม่ใช่ใจแกนดิ อินโดมินัสเล็ก อันนี้เวลร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับเมื่อกี้เลยอะเดี๋ยวเราลองไปเจอพวกทีเล็กเวลแบบว่าสูงๆหน่อยครับแบบร้อยร้อยร้อยบวกอะอะไรประมาณนั้นมาในตอนนี้นะครับผมได้เอาทีเล็กเวลร้อยสามสิบมา มาดูดิจะสู้ไหวไหมขอขยับตัวก่อนเดี๋ยวดิโอ้ยมันมาเปิดเราแล้วมามากัดกั กัดเอ้ยมันตีเราไม่ออกไม่ใช่ตีไม่ออกมันตีเราไม่โดนเฮ้ยข้างหน้ามีทีเล็กอีกทีเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนเวลร้อยสามสิบครับ สูสีอยู่นะผมว่าโอเคไม่เท่าไรข้างหน้ามี โอ้โหสามตัวเวลอะไรมั่งวะนะฆ่าตายเดี๋ยวก็รู้ครับมาหม่ำเท่งโหน่งอะเนี่ยคำรามไปก่อนหม่ำเท่งโหน่งหม่ำเท่งโหน่งสามตัวมาดิไทเซอร์ท็อปไทเซอร์ท็อปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทเซอร์ท็อปล่อให้ครับล่อให้ไปแล้วสองตัวเราเอาตรงนี้ก่อน มามีสไปโนซอรัสด้วยข้างหน้าเอาเจ้าตัวนี้ก่อนโอเค เลือดลดไปนิดเดียวครับไหวอยู่ไหวไหวชิวมาดูเชิงดูเชิงแล้วกัดมาดิมาดิเพื่อนไม่ช่วยเหรอเพื่อนไม่ช่วยก็โดนดิอย่าหนีอย่าหนีโว้ยอย่าหนีตายมาคำรามอะไรคำรามคำรามไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยมาตัวท้ายเวลอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับมันตายแล้วเราจะรู้โอเคโอเคเวลร้อยสามสิบโอ้โหก็ได้อยู่นะ แต่ตรงนี้มีไทเซราทอปอัลฟาแล้วก็เอ่อสไปโนซอรัสครับเราไปจัดการเจ้าสไปโนซอรัสดีกว่าไปเฮ้ยแรปเตอร์กินศพช่างมัน มาสไปโนสไปโนจะสู้ทีเล็กได้ยังไงเล่าโอ้โห ที่เราลดไปประมาณเกือบครึ่งเลยครับตอนนี้มีสไปโนเกเรอยู่ครับสไปโนเกเรช่วยคอยาวก่อนโอเค แล้วพอเราช่วยคอยาวเสร็จ กัดคอยาวต่อกัดไม่โดนกัดไม่โดนเอ้ยหัน หันลำก่อนกลับลำ กลับลำแล้วก็เข้าไปกัดเข้าไปกัดช่วยเสร็จแล้วก็กินเอ้าเราตาย อะไรวะดิโพโดคัสคือตัวอะไรอ่ะตัวที่เราสู้เหรอก็คือไดโนเสาร์เราอ่ะไม่ตายครับแต่ว่าผมตายคนขี่ตายไดโนเสาร์ไม่ตายมาครับทุกคนในฝั่งตรงข้ามเรานะฮะมีเจ้าอินโดมินัสเล็กนะฮะ มาดูดิจะไหวกับเราไหมไม่ใช่สิเราจะไหวกับมันไหม มามาแล้วมามาหน่อยมาหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โหลดไปครึ่งแล้วไม่เป็นไรเราสู้สู้ยิบตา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 เหมือนไม่ไหวว่ะโอ้โหไม่ไหวโอ้ยโอ้ ก็คือไอ้เจ้าเทคเล็กของเราเหมือนเดิมนะครับเวลเยอะกว่าเวลต้องสองร้อยเจ็ดสิบ สู้เจ้าเอ้ย มันไม่ใช่อินโดมินัสเล็กนี่ว่ะมันคือไจแกนโนโตซอรัสครับเวลร้อยสามสิบหรอเอ้าสู้ไม่ไหวอยู่ดีอะแม่งเอ้ยทำไมมีแต่ไดโนเสาร์โหดๆมาเนี่ยนี่นะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมที่อยู่ที่เกาะไดโนเสาร์นะฮะซึ่งไอเกาะนี้เนี่ยไดโนเสาร์เพียบบอกเลยมีทุกสายพันธุ์อะ เนี่ยขนาดแมงป่องที่มันอยู่ตามทะเลทรายมันยังมาอยู่ที่นี่เลยครับ กัดไปก่อนไอ้เจ้าแมงป่องโอ้โหต้องกัดถึงสองทีเลยนะมาครับเดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นรอบเกาะกันว่าจะมีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้างเฮ้ย อ๋อผมคิดว่ามันคือโดโดเล็กครับแต่มันคือคาโน่นั่นเองคาโน่สีพิเศษนะเนี่ยไม่เป็นไรกัดแมงป่องก่อน กัดแมงป่องก่อนมามาเอ้ยมีไข่ด้วยโอ้โห มาคาโน่จัดการแล้วคาโน่สีพิเศษมาดิมาดิมาดิมาสีพิเศษแล้วเก่งขึ้นจริงไหมไม่เห็นเก่งขึ้นเลย มาเจ้าทีเล็ก คำรามบ้างมา มาดวลกันเจ้าทีเล็กทีเล็กทีเล็กจะสู้เราได้เหรอไม่ได้ครับเอ้ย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 โอ้โหตีโคตรแรงเลยไอ้พวกโดโดเดี๋ยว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 ก็คือผมโดนทีเล็กตีไม่ไม่ค่อยเป็นไรนะครับแต่เจอกลุ่มโดโดเนี่ยตีแบบโคตรแรงอะลดแบบเกือบเกือบครึ่งหนีดีกว่าครับมันตัวเล็กเรากัดโคตรยากเลยแล้วมันตีโคตรแรงด้วยเวลามันยิ่งรวมกลุ่มกันนะฮะมันยิ่งเก่งตรงนั้นมีศพของน่าจะเป็นเทคตัวอะไรสักอย่างครับนอนอยู่โหน่าจะโดนนัวเกาะนี้นี่ไดโนเสาร์เพียบโหดๆอ่ะ นี่ครับ ไม่เป็นไรกัดไปก่อนกัดกินโอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไอ้พวกโดโด้ตรงนั้นมีนกกำลังลุมแทะอะไรอยู่สักอย่างแมงป่องแล้วน่ะมามาช่วยแล้วมาช่วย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 ฆ่าหมดเลยช่วยของเราคือฆ่าเรียบครับมาเลยชิวๆโอ้ยคาโน่คาโน่สีพิเศษเหรอมาดิคาโน่สีพิเศษกินเนื้อกินเนื้อ เรียบร้อย
One hour later.
มาครับทุกคนศึกในวันนี้นะฮะผมจะจัดเป็นศึกระหว่างเจ้าเทคทีเร็กนะฮะแล้วก็เทคจาเกโนโตซอรัสดูดิว่า สองหนึ่ง เนี่ยจะสามารถเอาเจ้าเทคจาเกโนโตซอรัสลงไหมครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้มันมาเปิดนะฮะโอเคมันมันจะมาแล้วครับคำรามเพิ่ม buff ไปก่อนเอ้ยมันเปิดเพื่อนเราอย่าฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเอ้ยมีขวดด้วยเนี่ยไม่สนกัดกัดรอบกัด หมารอบกัดเราเป็นหมารอบกัดครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งองศาให้ดีก่อนแล้วก็ไปกัดมันมาดิเผชิญหน้าตัวต่อตัวก็แย่ละสองต่อหนึ่งนี่หว่าไม่ใช่ตัวต่อตัวไม่รู้พูดมัวละฆ่ามันฆ่ามันจัดการมันคู่หูเอาเอามันให้ลงเอามันให้ลงเลือดเรายังไม่ค่อยลดไม่ค่อยลดก็แย่ละลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่ามองไม่เห็นเดี๋ยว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 โอ้ยมันมาหันมากัดเราแล้ว ต้องเราต้องให้คู่หูเราช่วยจัดการมันจากด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่จะแพ้ไหมเนี่ยเราจะตายแล้วครับอย่าอย่าอย่าโอ้ยคู่หูเราตายแล้วแย่เราแพ้แน่เลย โอ้ยอ๋อ เราแพ้ครับทุกคนในศึกระหว่างเทคเล็กเวลนั่งสี่ร้อยห้าสิบ สองตัวนะไม่สามารถสู้เจ้าเทคไจแกโนโตซอรัส เวลหกสิบได้เลยครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของเจ้าทีเล็กหุ่นยนต์นะฮะมันไม่ได้โหดจากไดโนเสาร์ธรรมดามากเท่าไหร่ครับมันไม่ได้โหดกระโดดแบบพวก Reaper King พวก Warship of the Ark ครับเดี๋ยวผมขอลาไปด้วยภาพของเจ้า Warship of the Ark แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย